ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้ง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการปลูกเห็ดฟางนะครับ เอาเรามาปฏิบัติจริงกันเลยนะครับ เอาอันดับแรกนะครับ เราจะตีแปลงเห็ดฟางก่อนอ้าวถึงเชือกก่อนนะครับ เชือกแนวเร็ว เอาประมาณนี้เนาะ อ่าตีแปลงเลยครับเอาดึงดึงให้ตึงครับ ดึงให้ตึง แล้วตอกหลักไว้กดลงลงพื้นเลยครับ อ่านะครับ ประโยชน์ เรามาเรียนรู้เรื่องการการปลูกเห็ดฟาง ผลการเรียนรู้ของเราก็คือ หนึ่งเราได้ปฏิบัติจริง ถูกต้องไหมครับ เรื่องการปลูกเห็ดฟางสองเป็นทางเลือกอาชีพของเราในอนาคตนะครับ สามได้ใช้หลักการ เศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ที่เก้ามาใช้นะครับการการตีแปลง ประโยชน์ของมันคืออะไรครับ
เพื่อให้ดินเสมอ
อ่าเพื่อให้พื้นดินเป็นยังไงครับ
เสมอกัน
อ่าเสมอกันนะครับไม่สูงไม่ต่ำเวลาเรารดน้ำเวลาเราวางแปลงนะครับ สองคืออะไรครับ กำจัด วัชพืชนะครับสามเป็นการ เอ่อเขาเรียกว่าเพิ่มพื้นที่อุ้มน้ำเวลาเรารดน้ำน้ำมันจะได้จะได้อุ้มอยู่นานๆนะครับ เพราะเวลาเราปลูกเห็ดเราจะคลุมพลาสติกไม่สามารถที่จะรดน้ำเข้าไปได้นะครับ อ่า ตีแปลงอ่าตีแปลง ส่วนหนึ่งเราตีไว้ก่อนแล้วนะครับ อ่าปลูกต่อเลยตรงนี้เลยเนาะ อ่าอุปกรณ์ของเราก็จะมีหนึ่งราง รางปลูกเห็ดหรือเรียกว่าไม้แบบอ้าวยกมาหน่อยเลยลุงเสกช่วยน้องเขายกหน่อย อ้าวสองคืออะไรครับ
ครู
ครูสามวัสดุปลูกเราจะใช้อะไรเป็นวัสดุปลูกครับ
อุปกรณ์
ใช้อะไร
อา
เนี่ย
แม่แบบ
เนี่ยตัวนี้เขาเรียกอะไร
อาหารเสริม
มันมันหมัก
เรียกว่า
มัน
มันหมัก
กากอะไร
กากมัน
การ
กากมันนะครับเป็นกากดินนะครับ เอาไม้ระยะละมา แรกเราใส่ อาหารเสริมลงไปก่อนนะครับใส่ใส่หรือยังครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าใส่แล้วนะครับ อาหารเสริมของเราคืออะไรนะย้ำอีกทีนึง
ปุ๋ยคอกจาก
อ่าใส่ลงไปประมาณครึ่ง ใส่กากดิน กากดินของมันสำปะหลังใส่ลงไปประมาณครึ่งรางก่อนนะครับครึ่งไม้แบบ อ้าวจากนั้นตามด้วย อาหารเสริมอีกหนึ่งกำมือใหญ่ๆเลยนะครับอ่า นะครับอ่าเสร็จแล้วก็
ไม่ออก
ตามด้วย กากดินอีกครั้งหนึ่ง เอาให้เกือบเต็มรางเลยนะครับ อ่าพอไหมไม่พอเอาเอามาเพิ่ม ไปตักมาเพิ่มครับ อ้ามาแล้วเอาไปเอามาอีกเลยครับคอยเลย ใส่เข้าไปอีก ถ้าใส่น้อยเอาพอแล้วครับประมาณนี้แหละนะครับถ้าใส่น้อยนะครับผลของมันคือ ความชื้นในแปลงจะไม่เพียงพอนะครับใส่ประมาณนี้นะครับ เอาอัดให้แน่น อ่าโกดลงไปเลยสองคนเลยเต็มแรงอ่าเข้ามุมสี่มุมเลย อ่าโอเคเอาช่วยพร้อมกันวันรู้นี่เออ เอาไม้ไม้ระยะอยู่ไหน อ่านี่ครับไม้ระยะมาแล้วเอา
เจอแล้วอยู่
อ้าวพอดีนะครับอ้าวอัดต่อ อ่านี่อาหารเสริมครับ
หนักบ่
อ่าเคลียร์พื้นให้เสมออาหารเสริมกำใหญ่เลยนะครับ
เดี๋ยวไปซ้อม
หนูอย่าไปเหยียบแปลงด้านนู้นนะครับ อ่า อ่า เอาเอาไม้ระดับวางก่อนอ่าด้านโน้น ยกขึ้น เอาละสวยงามมากนะครับ นะครับเราก็จะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรครับตอนนี้
หมดเลย ยันเชื้อเห็ด
ขยำฉีกฉีกเชื้อเห็ดให้ละเอียดใช่ไหม
ค่ะ
เออเราอาจจะใช้เครื่องตีก็ได้แต่เราใช้มือตีหลายคนเนาะเอาช่วยกันล้างมือให้สะอาดนะครับ
ล้างมือยังไปค่ะ
ค่ะ
เอา
ล้างมือยัง
ถุงถุงนี่ฉีกเลยครับ
ยัง
อ่าจะเร็วขึ้น
เขาอึดอัดอยู่
พรวนดินนะครับ
โอ้มันใหญ่มัน
พรวนดินในแปลงเราก็หาไม้แหลมๆนะครับ
ขย้ำเขาก็ขย้ำ
อาจจะ
เขาสี่ก่อน
หรือเสียมอันเล็กๆก็ได้นะครับ อ่าแทงลงไปเพื่อพรวนดินนะครับ อ่าไม้พรวนเรา อันนี้ครูสาธิตเฉยๆเนี่ยไม้พรวนตัวจริงอยู่นี่นะครับอ้าวเร็วทำต่อไป อ่าทางนี้ก็ทางนี้มันมันไม่มีครูใช่ไหม เราเขี่ยด้านนอกเข้า อ่า อ่าอ่ายกแต่งครูอย่างนี้รอบๆอีกครั้งหนึ่ง อ่าคนคนคนพรวนนะครับกรุณาอย่าไปเหยียบเหยียบครูเล็กๆเขาตรงนี้ ไม่ต้องทำใหญ่นะครับทำเล็กๆก็พอ ทางด้านโน้นเลยที่มันไม่มี โยนเข้าร่องด้วยหนู เขาจะได้รดน้ำตามนี่นี่เลยครับจากร่องแรกไปเลยนะครับตามไปเรื่อยๆเลย แปลงหนึ่งจะใช้ อาหารเสริมตัวนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ อากาศกำลังดีนะครับปลูกเห็ดควรจะปลูกอากาศ ลักษณะนี้ก็คือไม่ร้อนเกินไปเพราะถ้าร้อน เชื้อมันอาจจะ อาจจะ เจริญเติบโตได้ได้น้อยนะครับ รดน้ำแค่ไหนถึงจะพอใช่ไหม รดจนกว่าอะไรครับ
เชื้อจะละลาย
ปุ๋ยยูเรียจะละลายนะครับ อย่าให้ไหลนะครับพอมันจะไหลเราก็ขยับไปแปลงต่อไปหนูมาทางด้านนี้ครับเพราะว่าเขาใส่ทางด้านนี้ก่อน หนูอ้อมมาทางด้านโน้นเออ ต้องรดน้ำไล่หลังคนที่เขาหว่านอาหารเสริมตัวนี้นะครับ ทำไมต้องมีคน คนดึงสายต่อไปอีกคนนึงครับเพราะว่า
แล้วมันจะไปถูก
อ่าเดี๋ยวมันจะไปโดนแปลงเห็ดใช่ไหม นะครับ เวลารดเราต้องรดให้โดน กากดินที่เราอัดเป็นแบบไว้ด้วยนะครับเพื่อให้มันเก็บความชื้นไว้นะครับ อ่าเราก็รด นะครับ เอาดึงสายตึงนิดนึงครับเดี๋ยวมันจะหย่อนไปโดนโดนแปลงเห็ดเออ เป็นการโรยเชื้อเห็ดฟางนะครับ เรายื่นแขนเราไป ให้โดนหลังแปลงนิดนิดนึงก็ได้นะครับวันนี้มีเชื้อเห็ดฟางเยอะ แต่ส่วนใหญ่เห็ดที่ออกมันจะออกตามระหว่างแปลงลักษณะอย่างนี้นะครับ ขอบขอบแปลง แต่ขอให้โรยโรยหลังแปลงสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ แต่เยอะๆลงในในแปลงนะครับ อ้าวโอเคหรือยัง
โอเค
ถ้าโรยไป ด้านนี้สุดแล้วก็โค้งมาก็ทำยื่นมือเข้าตามแปลงเหมือนกันอ้าว ช่วยกันครับช่วยกัน
เอาคนที่ล้างมือมาไหม
อ้าวไปเลยครับทำเลย เสริมนะครับ ของของเราใช้มูลโคเนาะ วิธีการก็คือ วางมือจากหัวแปลงเลยครับส่งมือแล้วปล่อยเลยนะครับไม่ต้องยกมือสูงนะครับมันจะไปตามร่องของมัน เข้าใจไหม เสร็จแล้วเราค่อยใส่ซ่อมตอนหัวแปลงอ้ามา อาฝั่งโน้นก็ช่วย เราโรยเชื้อเห็ดแล้วใช่ไหม
มีไหมนี่ค่ะ
โรยอาหารเสริมแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวจากนั้น เราก็รดน้ำ ให้อาหารเสริมและเชื้อเห็ดได้รับน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ รดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าให้ไหลเหมือนเดิมนะครับ เออเอาเดินไปเลยครับ เอาเบรกเบรกมันไม่หน่อยตัวนี้มันวิ่งหัวแปลงเห็ด เดินไปครับเดินไป เอาความยาว เอายาวเกินแปลงออกไปประมาณศอกหนึ่งครับห้าสิบเซน เอออ้าววิ่งมา แล้วเราก็ตัดนะครับ เอาจับด้านนู้นให้หน่อย สุดท้ายเลยครับอ่าเร็ว ดีแล้วนะ ไม่มี วันนี้เราทำเราทำหลายกระบวนการมากเลยนะครับหลายขั้นตอนมาก ในวันเดียวกันเนื่องจากว่าเราเราได้ ลงมือมาบ้างแล้วในในครั้งก่อนๆก็ขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ว่างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอแน่ใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ